เนื่องในโอกาสวันอิดิ้ลอัฎฮา ฮิจเราะห์ศักราช 1442 กระผมพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องมุสลิมทุกท่าน โดยเฉพาะในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และขอถือโอกาสนี้ ขอพรจากเอกงอเลาะพระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดอภิบาล ประทานพร ประทานความสุข ความจำเริญ ความเป็นสิริมงคล ให้แก่พี่น้องทั้งหลาย และขอได้โปรดประทานความเข้มแข็ง ให้กับพวกเราทุกคนได้ฟันฝ่าอุปสรรคจากโรคระบาดโคโรนา 2019 ไปด้วยกัน และในโอกาสนี้ผมขอส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชน ขอให้ทุกท่านนะครับ จงสวมหน้ากากรักษาระยะห่าง ล้างมือ และปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางหน่วยราชการกำหนดให้โดยเคร่งครัด เพื่อเราจะได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันในระยะเร็ววันนี้ครับ ขอบคุณครับ